นี่ดู อันนี้กล้อง 30 กว่าปีแล้วนะ กล้องเนี่ยข้อดีมันคือมันมีจอตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถถ่ายอย่างนี้ได้ ถ่ายมุม top ได้โอเค อินดี้ลองถ่ายมั่ง อินดี้ช่วงนี้เบื่อเบื่อพอดีป้าป๋าเพิ่งได้กล้องตัวใหม่มาเดี๋ยวเราไปลองหาที่ถ่ายรูปเล่นกันไหม
โอเคเอาอยู่แล้ว
ไปไปไป ถึงแล้วลูกเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวป้าป๋าจะมาสอนถ่ายรูป อยากจะให้ลอง นะมันจะมีกล้องตัวหนึ่งที่ป้าป๋าเคยมีตอนสมัยวัยรุ่น ไอ้กล้องตัวนี้ออกมาใหม่เนี่ยมันออกมารูปทรงเหมือนสมัยที่ป้าป๋า วัยรุ่นเลยนะออกโบราณโบราณหน่อยคลาสสิกเดี๋ยวเราไปลองถ่ายกัน
โอเคได้
โอเคอะแต่นี่ถ่ายให้ป้าป๋าหล่อๆด้วยนะ
โอเค
<laughs> โอเค นี่ดู อันนี้กล้อง 30 กว่าปีแล้วนะแล้วนี่ดูดิ
เหรอ
ทุกอย่างมันสร้างมาเพื่อให้เหมือนกันเลยเห็นปะ
เหรอ
ใกล้เคียงกันมากเลยแต่ตัวนี้
โอ้ นี่ก็มีเหมือนกันเหรอ
ใช่ ดูดิ ปุ่มทุกอย่างเนี่ย แต่อันนี้เป็นกล้องตัวใหม่เพิ่งออก แต่อันนี้ดิจิตอลนะตัวนี้เป็นฟิล์มสวยคลาสสิกมาก
ลองดูได้ไหม
ฮะ
ลองดูได้ไหม
ลองตัวนี้เหรอ ได้เหรอเอาตัวนี้ให้ผ่านก่อนวันนี้ลูกแล้วอย่าค่อยมาลองตัวนี้
โอเค
อินดี้ เห็นนี่ไหม เดี๋ยวว่าป่าเลื่อนนี่ กล้องนี้ก็เอามาถ่ายอาหารได้นะจริงๆจะเอามารีวิวอะไรก็ได้ถูกไหมลูก คราวนี้กล้องเนี่ยข้อดีมันคือมันมีจอตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถถ่ายอย่างนี้ได้ ถ่ายมุม top ได้ ไม่ต้องจอนะเรามองจากจอก็ได้ลูกเห็นไหม อินดี้ลองถ่ายมั่ง คือวันนี้ตั้งใจจะแบบอยากให้ลูกรู้วิธีการถ่ายรูปไม่ได้อะไรหรอกแค่อย่างน้อยรู้วิธีการจับกล้องให้ถูกต้องก่อน ส่วนมุมมองค่อยๆปั้นกันได้วันนี้นะครับให้มันรู้ว่าชัตเตอร์กดยังไงจัด compose ยังไง
เออป้าป๋าป๋าป๋านั่ง นะฮะอันนั้นดีแล้ว
มันอยู่ที่มุมมองสร้างสรรค์แล้วแหละว่าเราให้โจทย์เข้าไปเขาจะตอบโจทย์ออกมาเป็นยังไงแค่นั้นเอง
3 2
พวกนี้มันใช้เวลาได้ อินดี้ใช้มือจับยังไง ดีสวย แล้วเวลาโฟกัสอินดี้เห็นจุดแดงๆป่ะ เห็นจุดแดงๆนะโฟกัสมานะ
ต้องเอาไปไว้ตรงหน้าภาษาใช่ไหม
ใช่ เอาให้หล่อนะ กดครึ่งหนึ่งนะ มันจะโฟกัสแล้วอินดี้ก็เลื่อนได้ว่าอินดี้อยากจะให้ภาพมันเป็น composition แบบไหน โอเค แต่ที่ป้าป๋าจะสอนอินดี้เนี่ยอยากให้อินดี้ถ่ายเป็น auto ไปเลย คือปรับเป็นตัว A ตัวเนี้ยปรับเป็น auto ไปเลย เมื่อเวลาอินดี้จะกดถ่ายไปเนี่ยอินดี้เวลาอินดี้มองใช่ไหมครับอินดี้ก็จะเห็นภาพของอินดี้แล้ว ถ้ามันรู้สึกว่ามันมืดเกินไปอ่ะสิ่งที่อินดี้ทำได้คือตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีบวกกับลบเห็นไหมอินดี้ลองหมุนตามตัวนี้เห็นไหมครับ นะอินดี้ก็จะหมุนถ้าว่าสมมุติว่าภาพมันมืดไปปุ๊บเราก็บวกเลย เราก็บวกให้หน้ามันสว่าง แต่เมื่อไหร่ที่หน้ามันดูสว่างเกินไปหรือสถานที่ที่เราถ่ายเนี่ย object มันดูสว่างเกินไปดีปรับให้มันเป็นลบนะรู้ป่ะลูก
วันนี้ลบวันนี้
ใช่ ใช่ ถ้าอินดี้ลองส่องไปเนี่ยอินดี้ลองมองไปอ่ะอินดี้ลองส่องเข้าไป แต่ว่าอินดี้ลองฝึกด้วยการใช้นิ้วโป้งแค่นี้พอ เนี่ยกดเงี้ย แค่นั้นเองเห็นไหม not hard เห็นไหมไม่ยากเลยลูกแค่นี้เองแค่ปรับนี้ อินดี้
อืม
เดี๋ยวป้าป๋าจะให้โจทย์นะโอเคป่ะวันนี้คือเราจะถ่ายใบไม้ต้นไม้ถ่ายวิวแล้วก็ถ่ายคนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกัน
นกได้ไหมอ่ะ
นกด้วยเหรอ ถ่ายทันเหรอ จับภาพทันนะ ลองดูถ่ายอะไรก็ได้เนี่ยแต่เอาวิวคนแล้วก็ ธรรมชาติโอเค
อืม
เดี๋ยวจะมาตรวจ ถ้าเด็กๆได้มีโอกาสได้จับกล้องนะครับหรือว่า ได้มีอุปกรณ์อะไรที่ทำให้เขาห่างจากมือถือก็ต้องหาอะไรให้เขาทำอ่ะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยสามารถทำให้เขามีจินตนาการได้หลายๆทางนะในการฝึกได้หลายอย่างตรงฉากวิวเห็นไหมวิวแม่น้ำเห็นไหม พร้อมนะอินดี้ สาม อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะอินดี้ แม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยเลยอ่ะ มาตั้งแต่ภาคเหนือไหลมาจากภาคเหนือมาถึง อากาศดีเนาะ
จริง
อยากลงเรือไหมลูก นะ
อยากครับ